ลับมุกดาหาร
จ้า
แม่นสมคำล่ำลือ
แม่นสมคำล่ำลือ
แตกจักตัวเจ๊
แตกสามตัว
บางคนว่าไม่เห็นไหมยกให้ดูหน่อยนะเจ๊
ป๊าดสิบ่ได้ไปจับมือซื้อมัน
บางคนว่าไม่เห็นนะ อืม
ลับมุกดาหาร
เอาหาก่อน
เมื่อกี้ก็เห็นเปิดอยู่
เออ
จ้า
เขาสามตัวได้ป่ะ
นี่
เขาสามตัวเอาที่เราฟัง
เจ๊ป๊าดเอาไล่ไล่ไล่ที่ละ
โอ
เอา
ซอง
้
มันหลายซองเขาสิบ่เห็นดินี่
ห้าแปดสอง
เขาจักงวดละจ้า
เขางวดบ่ค่ะนี่มันบางวด ไปงวดหนึ่งบัดนี้งวดนี้ก็สิเป็นงวดที่เก้า
อืม อืมหมุน
อืมถ้างวดหลุดงวดนึง
จ้า
อืม
งวด
สวัสดีครับสวัสดีเจ๊นง
ค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกช่องค่ะ
อาด ลับมุกดาหาร
จ้า
แม่นสมคำล่ำลือ
แม่นสมคำล่ำลือ
แตกจักตัวเจ๊
แตกสามตัว
บางคนว่าไม่เห็นไหมยกให้ดูหน่อยนะเจ๊
ป๊าดสิบ่ได้ไปจับมือซื้อมัน
บางคนว่าไม่เห็นนะ อืม
ลับมุกดาหาร
เอาหาก่อน
เมื่อกี้ก็เห็นเปิดอยู่
เออ
จ้า
เขาสามตัวได้ป่ะ
นี่
เขาสามตัวเอาที่เราฟัง
เจ๊ป๊าดเอาไล่ไล่ไล่ที่ละซอง
โอ้
มันหลายซองเขาสิบ่เห็นดินี่
ห้าแปดสอง
เขาจักงวดละจ้า
เขางวดบ่ค่ะนี่มันบางวด ไปงวดหนึ่งบัดนี้งวดนี้ก็สิเป็นงวดที่เก้า
อืม อืมหมุน
อืมถ้างวดหลุดงวดนึง
จ้า
อืม
งวดนี้ได้คักได้ได้สามตัว
ใส่หันมาเบิ่งทั้งพี่แท้ว่าว้าสามตัวอีหลีตัวนี้
จ้า
คือหมานแท้กรีดสนั่น
กรีดสนั่นอยากสิกรีดหลาย
เอากรีดเลยกรีดเลยเจ๊
สิบ่
อ้าวแบตข่อยเบิดมันฮ้อน
ปู่จันทร์อยู่ใส่เงื้อ
ฮ้อน
อัน
เอาสายไฟมาชาร์จหน่อยพี่ปอมาให้แม่น่ะ
งวดที่แล้วนะ ดังโพด
ยกมาเลย
ไม่
เลข
อืม
ไม่แบตไม่หมดมันร้อน
ลับมุกดาหารน่ะ
เออ
ยกมาเลยยกมาเลย
ดังคักหลายอยู่ไสกะอั้นอยู่บัดนี้โทรจนสายใหม่แหม
มันฮ้อน
เออ
มันเลยค่ะ
บ่เข้าบ่เข้าจักตัวเขาแต่เลขวิ่ง
อืม
จ้าคือจั่งเพิ่นสิให้แต่ผู้ติดตามหรือว่าคนที่มีดวง
เออ
อืม
ผู้ใดที่ยังมั่นยังแก่น
เอา FC ข่อยสิบ่มีดวงได้ยกไม้เนี่ยบ่หันมันเด้งออก
โอ
ตาย้ถือตัวใดตัวนี้บ่
ตัวนี้แล้วตัวนี้แล้ว
ป๊า ดคือ
แขนแขนเลย
คักแท้ กรีดนี่ไปหยังเย้
เย้
ดีใจน้ำข้นกันมือนี่
โอ้
อาดคือหมานแท้เอาบันทึกภาพนะ
เอาลงก่อนก็ได้ครับ
จ้า
คะ ช่างภาพก็ได้
เออเอา
เดี๋ยวสิว่าไม่เห็นนะคะ
เอาเบิ่งเบิ่งให้ทั่วเด้อจ้า
อ่า ขอบคุณค่ะลงได้ค่ะกรีดคักเนาะ
กรีดคักเนาะบัดนี้อันงวดที่แล้วน่ะ ว่าสิเอาคักๆแม่นบ่
อืม
ว่าสิเอาทั่วประเทศแหน่
อืม
อืม
แบบไม่มดมันเด้งออกเอง
อืม
มันลดบาไปงวดหนึ่ง
ถอดปลั๊กอันนี้แน่นะคะ
เพิ่นให้เพิ่นให้อยู่แต่ว่างวดนี้เพิ่นเอาคัดเอาแต่ผู้อยู่นำเพิ่นว่า
อืม
เอาแต่ผู้อยู่นำผู้อยู่ผู้อยู่มั่นอยู่แก่นเพิ่นว่าผู้ที่ผู้ที่ติดตาม
พิมพ์รอไว้อืม
ก็เลยเข้าสามตัวเลย งวดนี้ แตกสามตัวตามจริงเลขน้องฝันน่ะก็เข้าอยู่แต่ว่าน้องบ่ได้ลงเนาะน้องย้านมันหลาย
อืม
เขาทั้งเลขฝันทั้งเลขลับมุกดาหาร
มื้อนี้ก็เลยมาบวงสรวง
จ้า
มีตองวดบ่ค่ะมื้อนี้
มื้อนี้ยังบ่ได้
ให้พิมพ์รอไว้ก่อนมาเสริม
จ้า
เจ๊นงฝันไหมก่อนที่จะมานี่
ดวงก่อน
ยังไม่ฝันจ้ะ
ยังไม่ฝัน
จ้า
อืม
อืมพิมพ์รอไว้ก่อนเนาะ
แม่นค่ะ
วันนี้มางานบวงสรวงมาเปิดมาเปิดดวงเลยเนาะเจ๊เนาะ
มางานบวงสรวง
มาเลี้ยงปู่เลี้ยงย่า
แม่นค่ะ มานี่ล่ะเป็นเกียรติให้แม่เบิกทรัพย์เพิ่นเชิญ
อ
บัดืนี้
ม
เจ้าของอันนั้นก็อยากมาเปิดดวงสามตัวนี่อยากให้เขาสู่งวดพู้นเดะบาดทีนี้
โอ
อืม อยา
้
จ้า
กให้เขาสู่หัวได้ขอปู่ไว้หันไปขอปู่โลดเจ้
จ้า
เออสาธุขอดังๆเด้อ
เอาขอดังๆนะเจ๊
เอาขอจั่งใดล่ะ
ขอเลยเห็นอยาก
เว้าแห้ง
สา
ขอแบบไหนก็ขอ
โลด
ธุปู่เอ้ยงวดสิมานี่หรือสู่งวดนี่ให้เข้าสามตัวบ่เข้าสามตัวก็เข้าสองตัวบ่ให้เป็นสองรองไผเด้อปู่เด้อให้เลขเฮงๆปังๆแตกๆให้ FC สู่ช่องคันเพิ่นได้เบิ่งได้เห็นได้ชมนี่ให้เพิ่นได้นำสู่ผู้สู่คนเด้อปู่เด้อให้เพิ่นรวยๆได้ปลดหนี้ปลดสิน
เออ มันฮ้อนอัดบ่ได้ สาธุ
สิ่ง สา
สา
ว่าสา
ธุสาธุค่ะ สาธ
ธุด้วยด้วย
ธุ
ุ
ด้วยด้วย
อืม
ค่ะ
ขนลุกขนลุกเลยครับผม เปิดดวงไปพร้อมๆกัน้เนาะเจ๊นงเนาะ
เอ ยขนลุกเนาะเจ้เนาะ
แม่นค่ะ แม่เบิกทรัพย์เพิ่นเปิดนั่นอู้ยขนคิงลุกคือจั่งปู่ย่าเพิ่นมาหลายเดะ
อืม
อืม
เบิ่งทรงนั่นเพิ่นสิมาหลายอีหลีอยู่เพิ่นสิจั่งใดเพิ่นก็สิมาช่วยว่าเถาะไป
ปู่ฤาษีเพิ่นบอกให้เพชรให้เปิดไงมื้อนี้ก็เลยจังหวะมาโฮมกันมีแต่ผู้มาหามื้อนี้
จ้า จ้า จ้า
ที่แรกเฮ็ดอยู่หน่อยๆหนึงเด้
คือแม่เบิกทรัพย์เอาแค้นๆเลยว่าซั้นว่า
เออ เออ
สิพา
บัดนี้
FC สู่คนรวยเลย
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้สิสิได้มื้อใดเขา FC เขารอหลายๆเด้บัดนี้
ป๊าด
สามตัวแตกพุ่นเนาะ
สามตัวแตกนี่ให้รอจักหน่อยก่อนได้บ่
เออ
เอาคักคักซะก่อน
เออ ถาเพิ่นก่อนเนาะ
จ้า ปกติเพิ่นให้มาน่ะเข้าแต่สองตัวงวดนี้จั่งใดมาคัดลาดสามตัวพู้นเนาะ
อืม
จ้า
สามตัวนี่คือเต็กที่พูดที่ว่าถึกสองแสนแม่นบ่
แม่นจ้ะ งวดนี้ว่าเพิ่นได้แปะล้านพู้นติ
ว้าถึกเป็น
โอ้
ป๊าดแปดล้าน
ล้านได้ติ
แม่นขนาดสองตัวเพิ่นยังได้สองแสนเนาะสามตัวเนาะ
อืม เท่าไหร่นะแปะล้านเลย
ว่าคันสอกันบ่นี่
แปะล้านใกล้ใกล้เหยียดล้านพู้นล่ะเนาะ
อ่าได้แปรล้าน
จ้า
จักล้านจักล้าน
โอ๊ย ยังบ่ทันฮอดล้าน แปะล้าน
แปดล้าน
จ้าแปดแสนเก้าแสนนี่
โอ
มันออกตัวกลับบ่เหรอ
ล่ะ
้
หรือตัวตรง
เลขออกตัวโต๊ด
ตัวโตดบ่ใช้ยกให้อีกแน่
จ้าแต่ว่ากลับหกประตูแหม
โอ
กลับหกประตูส้ลับไปสลับมามันเป็นตัวตรงเดะ
โอ้คันจับถือก็ถือคือว่าเนาะ
จ้า แม่นจ้ะ
เอ อ
เป็นได้เกือบล้านเมื่อกี้
จ้า เพิ่นได้เกือบล้านพู้นล่ะเลขลับทางมุกดาหาร คันผู้ใดอยากได้ก็พิมพ์รอไว้ ติดตามไว้เนาะค่ะ
ลับมุกดาหาร
แต่ว่าคันดังแรงอาจจะบ่ได้มาเต็มร้อยนะ
อืม
ต้องรอไปตลอดนะคะ
คือสิว่าจั่งซั้น
รอหรือว่าติดตามไปเรื่อยๆบ่แม่นว่าบ่เข้างวดนี้เซาตาม
อืม
ก็บ่ได้เดะ
มันสิมา
อืม
ลอยออกเห็นบ่
เออ มันลอยออกเนาะ
แม่นจ้ะ
แม่นมันก็มีเขามีหลุดคือว่ามันดังก็อยากเพี้ยนแหน่
แม่นค่ะ
เอางวดนี้อย่าปากแห้งพี่น้อง
รู้แต่ไทเราเด้ออย่าปากแรง
เออ พิมพ์รอไว้
บ่มีไผได้ยินดอกนี่
แม่น อย่าไปบอกไผคันผู้ใดได้เบิ่งเนี่ย อย่าปากรู้แต่เจ๊นงกับผู้เบิ่งเท่านั้น
อืม
พิมพ์ไว้เลยแม่นบ่
จ้า
เอายินบ่หลายดอก
พิมพ์รอ บ่ให้ได้ยินหลายเด้อมันสิดังบ่อยากให้มันดัง
เดี๋ยวมัน
ตั้งแต่งวดนี้จนไปฮอดตลอดเรื่อยๆนี่
บัดยามบ่ดังแตกสามเนาะเจ้
จ้าคันเห็นแล้วนั่นอุบอิบอักไว้อย่าไปบอกไผเอาไปซื้อเลย
ถ้าเห็นถ้าเห็นในคลิปเนาะ
แม่น
อืม พิมพ์รอไว้นะครับ
บ่ต้องบอกต่อเดะมันสิอั้น
FC เนาะ
<laughs> เป็นจั่งใดล่ะลอยมาน่ะ เพิ่นน่ะเอาตั่วบาดนี้
อืมขาดเนาะเจเนาะ
จ้า
ก็คือให้พิมพ์รอไว้เนาะเจเนาะ พิมพ์รอไว้นะครับผม
พิมพ์รอไว้ คันได้มื้อใดสิบอกทันทีเลยเนาะค่ะบ่อัก
คือเก้างวดหลุดแค่งวดเดียว
แม่นแล้วงวดนี้น่ะซุเที่ยนั่นสิหลายคู่
เออ
จ้าซุเที่ยหลายคู่เดะสังเกตเอาไปเปรียบเทียบเบิ่งก็ได้ไปไล่เบิ่งไปไล่คลิปเบิ่งเนาะ
อืม ครับ
ที่ว่าน้องปล่อยไปบัดนี้งวดนี้น่ะเพิ่นให้มาสามคู่หนึ่งกับหางเดียว
พัดพัดพัด
อืม
น้อยๆแข็งๆเลย
พัดให้แม่
อืม
จ้า
งวด งวดนี้ต้องต้องรอก่อนเนาะว่าเขาจะส่งมาวันไหนใช่ไหมครับ
ต้องรอสิเนาะต้องรอก่อน
แม่นจ้ะ
อู้แต่แม่นจริงๆเนาะเจ๊นงเนาะ
แม่นแต่
เขาถูกเก้าแสนเหรอ
แต่เลขถูกน้องยังบ่เข้าน้องน้องยังบ่อันนี้เลย
ฮะ
ฮะ
เขาถูกเก้าแสนเลยเจ๊นง
เก้าแสน
เจ๊นุ่งได้บ่
บ่บ่ได้ซื้อ
ว้าย
เสียดายเนาะ
แต่เจ้าของก็พลาดเด้อนี่
แต่ของก็พลาด
อืม
เออ ว่าให้แต่เขา
ครับ
บ่เป็นหยังน้องคือบ่ซื้อ งวดน้องซื้อเลขลับมุกดาหารบ่เข้าแหม
อืม
บ่ซื้อคือหมานแท้เนาะ
บัดพอบ่ซื้อออก เอ้าน้องเลยว่าสิให้แต่ผู้อื่นรวยบ่บ่ให้น้องรวยนะบ่แล้วว่า
ผู้เอาสารมาส่งมันเป็นตัวเออ
อื ม
พิมพ์รอพิมพ์รอเด้อพี่น้องผู้ใดรออยู่นี่
เออ จ้าผู้ใดว่าบ่เห็น
ยกมือขึ้นเออ
อืม
เป็นไปบ่ได้เดะ
ค่ะ
เพราะว่าเอาลงให้อยู่เนาะจ้ะ
ครับ
ถ้าทางช่องเสี่ยโอปอ แม่เบิกทรัพย์จันจิราพารวย
ลงอยู่
หรือว่าเซียนเตี้ยกับ อั่น
เข้มเจียได้ไปบ่มื้อนั้น
ช่องสายฝนจั่งซี้เนาะค่ะ เพิ่นก็ไป
บ่ได้มาซ้ำมื้อนี้
บ่ได้มาติมื้อนี้
แม่นโค้งสุดท้ายไม่ได้มาเลยเสียดายหลาย
มื้อนี้ละได้เบิดทุกช่องอือ
จ้า มื้อนี้ได้เบิดซุช่องโลด
ได้เบิดทุกช่อง
อืม
ค่ะ
อ้าวไหนขอยกหน่อยครับ
พิมพ์รอไว้
ขอยกดูหน่อยเจ๊
อันนี้อัน อันเก่าเนาะค่ะเนาะ
อันเก่าเนาะ
รู้แล้วอย่าบอกไผ
อืม
รู้แล้วนั่นเขียนใส่ถุงส่งแล้วไปซื้อโลด
โอ้ยังสั่นแหละของแท้
เขียนใส่กระเป๋าแล้วไปซื้อโลด ไปดึงไว้โลดอย่าไปบอกไผ
เขียน เขียนใส่ๆก่อนเจ้
เอาเขียนใส่กระดาษแล้วใส่ถุงส่งไปซื้อโลด
อย่าปากติบ่ปากบ่ติง
อย่าปาก อย่าปากผู้ใดถามใส่ก็บ่ปาก
พิมพ์รอไว้พิมพ์รอไว้นะครับ
หาเขาเอิ้นถามนำทางเด้
บ่เว้า
ไปนี่ก่อนว่าติบ่เขาสิซื้อนำติ
บ่ปาก อั่น โอ๊ย ข้อยสิไปนี่จักคราวก่อน แต่ว่าอย่าบอกเขาว่าไปซื้อเดะ
มันสิดังติ
เขาสิถามว่าตัวใดมันสิอั้น
เออ มันสิอั้นก่อน
แม่น
สิไปบ่ฮอดติ
เห็นบ่คันดังมันบ่เข้า คันบ่ค่อยอั่นมีคนรู้นี่เข้าปานหยัง
อุ้ยสามตัว ข้อยก็นั่งคิดอยู่เด้อเลขตัวนี้คุ้นๆเลขไผน้อว่าซั่นได้อีหลีพี่น้องแค้นๆ
เลขออกบ่รู้เมีย
เออเลขออกบ่ฮู้เมีย
ครับผม ก็เป็นแนวทางเนาะเจ๊นงเนาะ
จ้า
ก็มีหลายอาจารย์ก็สิค่อยไล่ๆไป
จ้า
เพราะว่าลางเที่ยเราก็ไปเที่ยเดียวบ่ทันเนาะค่อยๆไป ทีละอาจารย์เนาะค่ะ
จ้า
พี่น้อง พิมพ์รอไว้เนาะค่ะ
พิมพ์รอไว้
ประมาณอีกจักมื้อเจ๊
โอ้ ยังบอกบ่ถูกเนาะจ้ะ
มาเดี๋ยวสิติ้งหนองมา
แม่น เดี๋ยวคัน เดี๋ยวสิโทรรายงานโทรบอก คันมา
จ้า
สิลับวงในไว้
เออ แต่ว่าฝันก็บ่ทันฝันแม่นบ่
จ้า บ่ทันฝัน
มื้อแลงนี่ล่ะสิเมื่อฝันว่าแต่
แม่น
บอกปู่ไว้แล้ว เอาถ้าฟังความฝันไปนำ
แต่ว่านงฝันอั่น ฝันคืน คืนมื้อเลขออกน่ะแหม แต่ว่าเลขมันยังบ่มา
อืมๆ
นงฝันเห็นน้าสาวนงอยู่พู้นล่ะ ที่ว่าเพิ่นตายไปอยู่ทางมุกดาหารพู้นล่ะ
อ้าว
เพิ่นมาเทียมหน้าน้านง
อืม
เป็นน้า เป็นตัวน้านงอยู่แต่ว่าหน้าน่ะเป็นเพิ่นน่ะแหม
อืม
นงเลยว่า โอ้ บ่แม่น คิดอยู่ว่าเลขทางเลาสิเข้าบ่ ก็เข้าอีหลีแหม
อืมๆ
แต่ว่า
บ่กลับ
อั่น เลามาขี่รถนง รถคัน Chevrolet อยู่บ้านน่ะ ทะเบียนมันแปดหนึ่งศูนย์สาม
อืม
ตัวนี้น่ะยังบ่มา แต่ว่ารอเบิ่งอีกจักหน่อยก่อนว่าฝันสิเป็นจั่งใด
เอามักตัวใดเขียนต่องวดไว้ FC เบิ่งจักตัวสองตัว
มันเป็นฝันเดะ บ่แม่นลับจ้ะ
อืม ฝันเด้ออันนี้ฝันเด้อพี่น้องต่องวดไว้เลย
ออกก็ออก อั่น เลขบ่เป็นตามาเนาะ
อันนี้จะเป็นฝันใช่ไหมเจ๊นง
อืม
จ้า
ว่าฝันไปก่อนเนาะต่องวดไว้ก่อนเนาะ
อืม
ต่องวดไว้ก่อนเนาะจ้ะสี่ตัวเฮ็ดจั่งใดเอาสี่ตัวเลยบ่
อืม
อืมสี่ตัวก็เออไปเพื่อตำลาวก็ได้ตำลาวตำไทยค่ะมันสี่ตัวเนาะ
ทะเบียนรถมันสี่ตัวเดะ
คือฝันเห็นรถใช่ไหมครับ
อืม
อันนี้ยังยังไม่ใช่ลับมุกดาหารเนาะ
จ้า
อืมเขียน
จ้า
อันนี้ฝันเจ๊นงไปก่อนเนาะ
ว่าฝันนำแหน่
อ่า เดือนแปดเนาะ
อืม อันนี้ฝันซื่อๆนะจ๊ะเอา
จ้ะ อันนี้เลขฝันเนาะค่ะ
อ่านให้ฟังหน่อยเจ๊
เลขฝันแปดหนึ่งศูนย์สาม
ทะเบียนรถบ่จ๊ะ
จ้า ทะเบียนรถ งวดที่แล้วนงก็ฝันอยู่ อั่น ความฝันนงน่ะเข้าเลข เข้าเลขล่าง อั่น ได้สี่ศูนย์ มาฝันมื้อ มื้อใกล้ออกนั่นได้ห้าศูนย์
อืม
แต่ว่านงบ่ได้ลง นงว่าเลขมันสิหลายตัวแล้วก็เลยบ่ลง
โอเคครับ
จ้ะ
หันมาทั้งพี่ได้วันนี้ ค่ะต่องวดนะคะ FC นี่ฝันซื่อๆ
แม่นจ้ะ นี่ฝัน
ฝันเฉยๆได้อค่ะเด้ออันนี้นะจะบ่ทันได้เป็นเลขลับกับบ่ทันได้แคน
จ้า
เบิ่งเป็นแนวทางฟังฟังไปเนาะค่ะ ขอบคุณเจนงค่ะ
อย่า